สวัสดีครับ มาพบกับรายการพาไปลองอีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถเด็ดมาจะพาไปลองด้วยนะ รถ Camry แต่ไม่ใช่ Camry ธรรมดา ดูเหมือนจะ Camry ธรรมดา แต่ตัวนี้คือ Camry สองจุดห้า ตัว G อยากลองมานานแล้วนะครับ เพราะว่านี่ให้ดูเลยนะ ตัวสปอร์ตเลยนะ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นี่ให้ดูอย่างนี้ครับ นี่ตัว สองจุดห้า ตัว G นะ ท่อคู่ปลายท่อคู่นะ รถสวยมากนะครับ จะบอกกันว่ารถคันนี้เนี่ย performance เขาสุดนะ เพราะว่าเห็นอย่างนี้นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย หายใจธรรมดา สองร้อย ม้านะจ๊ะ บวกกับ แมทช์กับเกียร์ แปด สปีด ตัวใหม่เลย เดี๋ยวเรามาอยากจะมาลองดูกันนะว่าคันนี้จริงๆอ่ะ ถ้าเทียบกับ สองจุดศูนย์ จี นะ เราเคยลองทั้งไฮบริดนะ เคยลอง สองจุดศูนย์ จี คันนี้น่าใช้กว่าแค่ไหนนะ เพราะไม่ค่อยได้เข้ามาให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน รถคันนี้น่าใช้ยังไง แล้วคุ้มค่ากันไหมนะครับนะครับ รถคันนี้นะข้างในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหรูหรานะตามสไตล์ Camry อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แต่วิ่งน้อยมาก วิ่งแค่ แปดหมื่นหกพัน นะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์จริงนะครับ เนี่ยดูดูจากเนี่ยเลขไมล์แล้วก็ตัวสภาพโครงสร้างสภาพสวยมากนะครับ คันนี้เคยรีวิวไปแล้วรีวิวเดี่ยวไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยจะเอาไปลองนะครับ รถคันนี้นะครับ performance เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปลองกันนะครับ เพราะว่าเราอยากจะลองด้วยเรื่องของ performance ด้วย แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันของเขาด้วยนะครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลองกันดู ตามสไตล์ Camry นะ รถจริงๆเขาจะเน้นนุ่มนวล แต่คันนี้เนี่ยใส่ แม็ก สิบแปด มา ผมว่าการเกาะถนนเนี่ยน่าจะดีนะครับ แต่อย่างแรกเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน ด้วยความเร็วอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง นี่เปิดมาดูแล้วเนี่ยสว่างไหมเนี่ยมีซันรูฟให้ด้วยนะ จริงๆรุ่นนี้จะมีซันรูฟมาให้ ก็รถค่อนข้างสว่างนะครับ คือภายในมันสีดำแหละ คือถ้ามันดำหมดเลยมันจะดูมืด อันนี้ดีนะ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความนุ่มนวลนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ตอนนี้ผมจะทดลองวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความนุ่มนวลเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า สองจุดศูนย์ จี ถ้าเทียบกันเบนซินต่อเบนซินนะ จะนุ่มนวลกว่า คือที่บอกว่านุ่มนวลกว่า เพราะว่าเขาใช้ยางอยู่ล้อกับแม็ก แม็กเนี่ย สิบหก นิ้ว ยางก็หนากว่านะ ความนุ่มนวลเนี่ย พอทดลองขับเราจะรู้เลยนะครับ แม้กระทั่งรวมถึงไฮบริดด้วยนะ ไฮบริดเนี่ยจะใช้แม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ความนุ่มนวลของรถ ทั้งไฮบริดทั้งตัว สองพัน เนี่ยจะดูนุ่มนวลกว่า คันนี้จะออก firm แน่น feeling ของการสัมผัสถนนเนี่ย สัมผัสถึงได้เลย ผมว่าถ้าใครชอบขับรถอ่ะจะชอบแนวนี้นะครับ แต่ถ้าใครแบบเน้นความนุ่มสบายอ่ะแบบนุ่มเลยนะ สองจุดศูนย์ จี อ่ะจะออกแนวนุ่มเลย แต่คันนี้ผมขับแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันมีความมั่นใจดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมว่า คือถ้าคนชอบขับแบบ เอ่อเรียกว่าวันหยุดก็ขับเองได้ซิ่งได้เนี่ยคันนี้สนุกกว่าเยอะนะครับ แล้วเนี่ยพอผมกดขึ้นมานิดเดียว นี่จริงๆจะใช้ แปดสิบ นะ มันยั่วเหลือเกิน มันขึ้นมานี่ แป๊บเดียว เก้าสิบ แล้วนะครับ เร็วมากนะครับ โอ้ response ดีนะ แล้วเกียร์ตัวนี้จะบอกก่อนว่าเป็นเกียร์ แปด speed มัน smooth กว่า ผมผมทดลองดูเนี่ยมันรู้สึก smooth กว่าเลยนะครับ การซับแรงกระแทก มันออกแนวหนึบ นะครับ ไม่ได้ออกแนวนุ่มยวบ ผมถ้าส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ผมรู้สึกว่ามันมันหนึบดี มันแน่น นะ feeling ขับเหมือนรถยุโรปเอาเงี้ยอืมใช้ได้ใช้ได้เลย เริ่มมีฝนลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่วันนี้ถ้าทางสงสัยจะมีฝน เดี๋ยวเราทดลองกันดูก่อน ยังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเริ่มดูว่าจะใช้ความเร็วแล้วเป็นไงบ้างนะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ เข้าทางตรงนะครับ โอ้ขึ้นเร็วมากนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะในคันนี้ โอ้แล้วเกียร์เปลี่ยนฉลาดมาก ผมลองเปลี่ยนเร็วๆนะครับ โอ้ firm มากเลยอ่ะ โอ้ ความมั่นใจดีนะครับ รถคันนี้ถือว่าดีมากนะ นี่ผมเปลี่ยน ด้วยความเร็วประมาณสักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยเร็วมากนะครับ มัน โอ้ ถือว่าขึ้นดีนะครับ แล้วก็มั่นใจมาก โอ้ response ดีมากเลย response ดีจริงๆ กล้องข้างหลังตากล้องเซเลยนะเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนเลนเร็วๆขนาดนี้นี่ไม่ปกติไม่ได้ขับ เร็วแล้วเปลี่ยนเลนเร็วๆอย่างนี้นะ แต่คันนี้มั่นใจมากนะครับ เบรก เบรกดูดดีนะครับ เบรกใช้ได้นะโอ้ โอ้รถดีอ่ะ ขับดีมาก ไอ้นี่คนละ feeling กับ สองจุดศูนย์ จี แบบ หนังคนละม้วนเลย ใครเข้าใจว่า คล้ายๆกันนี่ feeling ต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ คือถ้าเอางี้คนเน้นแบบใช้งาน ออกงานมีดูดีมีหน้าตา Camry ยังไงมันก็ดูหรูหราอยู่แล้ว แต่ สองจุดศูนย์ จี เนี่ย จะออกแบบแนวนุ่มๆ สบายๆ รถก็มีแรงนะ แรงม้าเขา หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้าก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบ ม้า จาก สองจุดศูนย์ จี เครื่องใหญ่กว่า ห้าร้อย ซีซี แต่ผมว่าโอ้โหขับนี่ feeling คนละเรื่องเลย อาจจะเพราะช่วงล่างกับตัว ตัวล้อแม็กเนี่ยแม็กกับยางเนี่ยสำคัญเลย ผมว่าตัวนี้มัน สัมผัสถนนดีนะครับ feeling ดีมาก handling ก็ดีนะ ขับสนุก ตัวนี้มันได้ตัวถัง ที เอ็น จี เอ ด้วยนะ Body Frame ตัวใหม่ มันก็เลยทำให้การเขาเรียกอะไร การบิดตัวของของตัวถังเนี่ยน้อยนะครับ ขับดีมากนะ เมื่อกี้ลองโยนแบบเร็วๆเนี่ย โอ้โห เกาะถนนดีจริงๆเลยอะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็น Camry ขับสนุกครับ รถคันนี้เนี่ย การใช้งานในเมือง สะดวกไหม คล่องตัวไหม ถือว่าเป็นรถใหญ่นะครับ รถแบบเรียกว่าพรีเมียมละ เรือธงของ Toyota เขานะครับ รถคันนี้เนี่ยมา จัดเต็มเลยนะ คือต้องบอกว่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวก อุปกรณ์เรื่องความปลอดภัย มาเต็มนะครับ เพราะว่า คุณได้หมดเลยนะ เมื่อกี้ผมดูฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะ Blind Spot นี่มีมาให้แน่นอนนะ พวก Blind Spot เนี่ยได้ใช้ เวลาใช้ในเมืองเนี่ย Blind Spot ดีมากนะ เพราะบ้านเรามอไซค์มันเยอะ นะ แล้วก็เวลาทำอะไรมาใกล้ๆเนี่ยเขาจะเตือน มีไฟเตือนให้ อันเนี้ยคนใช้ขับในเมืองเนี่ยสบาย เดี๋ยวเราจะกลับเข้าใช้ในเมืองนะ วิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอานะครับ นี่เราขับกัน เรียกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าในเมืองนะ อาจจะรถมีรถเยอะหน่อยเนี่ยเห็นไหมมอไซค์มาเนี่ยไฟขึ้นเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า Blind Spot Monitoring มันช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะ มันก็ช่วยเตือนเรา นะครับ แล้วตัวนี้มีหมดนะ อาร์ ซี ที เอ เวลาเราจอดรถเนี่ยนะ แล้วเราเอาหน้าทิ่มเข้าไป แล้วเราจะถอยออกเนี่ย เกิดมีรถอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะมีเสียงเตือน ติ๊ดติ๊ดติ๊ดขึ้นมาเลย อันเนี้ยช่วยได้เยอะ ป้องกันอุบัติเหตุนะ ก็คือพวกคุณแม่บ้านหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใช้ได้บางทีเผลอเลอ นะ ขับรถถอยออกมาไม่ได้ระวังเนี่ย ไอ้นี่มีเสียงเตือนให้ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็ เรื่องของ lane keep ตัวนี้มีให้ด้วย อันนี้ดีนะ ผมว่ารวมๆมาดี คืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกเขามีมาให้ เรื่องความปลอดภัยก็มีมาให้เต็มนะครับ รถสมบูรณ์จริงนะคันนี้ และแอร์นี่ไม่ต้องห่วงเย็นเจี๊ยบ นะ โตโยต้าตัวนี้ รถสมบูรณ์จริงครับ เอาละเราเข้ามาช่วงรถติดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ในเมืองนะครับ นี่เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้ว ก็รวมๆเนี่ยจะบอกว่านี่ตอนนี้ช่วงนี้รถเยอะมาก แต่ว่า ไอ้พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ช่วยได้เยอะดีเหมือนกันนะ อันนี้ฝนตกด้วย ไอ้ตัวนี้มันมี lane sensor ให้ด้วยนะครับ หลักๆก็สามารถปรับ auto ได้นะครับ ก็สามารถทำให้ เรียกว่าปรับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ การขับขี่ในเมืองนะโดยรวมเนี่ยถ้าพูดถึง ถ้าแบบใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ อย่างเงี้ยตอนนี้รถติดขยับไปขยับมาเนี่ยเรื่อยๆเนี่ย เท่าที่เราเห็นเนี่ย คือ ความนุ่มนวลอะไม่ได้ต่างอะไรกัน ถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วนะ ไม่ได้ต่างอะไรกันกับพวกเครื่อง สองจุดศูนย์ เท่าไหร่เลยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าขับในเมืองนุ่มสบายตามสไตล์ Camry อยู่แล้วนะครับ แอร์เย็นขับสบายเพลงเพราะไม่ต้องห่วงเลย อันนี้คือครบถ้วน อุปกรณ์อำนวยความสะดวก อุปกรณ์ความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ตัวนี้กล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ ก็ อุปกรณ์ด้านหลังก็จะมีพวกม่านไฟฟ้า อันนี้มีมาให้เรียบร้อยเบาะไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวนี้สองตัวหน้าเนี่ยคู่หน้านี่เบาะปรับไฟฟ้าหมด สะดวกสบายอ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนี่ยเวลาขับในเมือง ผมว่า feeling มันไม่ต่างกันอ่ะ พอ feeling มันไม่ต่างกันก็ นุ่มสบายใช้งานง่าย ก็คงจะเหลือจุดเดียวที่อาจจะต้อง คุยกันนะครับ ก็เรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันแล้วล่ะ เพราะว่ารถคันนี้จะบอกว่าเครื่องเขาใหญ่กว่า ห้าร้อยซีซี นะ อัตราการบริโภคน้ำมันแน่นอนถ้าเทียบกับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ตัวนี้ กินน้ำมันกว่า อันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณลูกค้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าของรถคันนี้อยู่ที่ตรงไหน ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มผู้บริหาร นะครับ ที่เรียกว่า ใช้รถเป็นแบบ daily use ใช้ในเมืองใช้อะไร อันนี้ใช้ได้ดี ออกงานได้นะครับ แล้วก็ เอาไปซิ่งได้ด้วยวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อันเนี้ยคันนี้ครบถ้วนเลย นะ all in one แต่ว่า สองจุดศูนย์ จี เนี่ยจะบอกว่าซิ่งไหมมันออกนุ่มนวลอยู่แล้ว แล้วล้อมันเล็กต้องบอกล้อรถใหญ่ขนาด D segment เนี่ยใส่ล้อ สิบหก นิ้วเนี่ยมัน มันกระป๋องมาแล้วจะพูดตรงๆ โตโยต้าผมว่าขี้เหนียวไปหน่อย สิบหก นิ้ว จริงๆ มันน่าจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว อย่างแย่ๆ ก็ สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่ตัวนี้ใส่ สิบแปด คือ feeling sport ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็การบริโภคน้ำมันเนี่ยอย่างที่บอกนะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถใหญ่ และเครื่องยนต์เขาก็ใหญ่เป็น สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แต่ดีนะคือมันได้ตัวเกียร์ แปด สปีดตัวนี้มาช่วย อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้นะผมซิ่งมาด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ในเมือง ใช้โดยเฉลี่ยตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่ประมาณ สิบ โลลิตร สิบ โลลิตรสำหรับรถใหญ่อย่างนี้ก็ถือว่ารับได้นะ คือไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับถ้าพูดกันแบบตรงๆ สิบ โลลิตร เมื่อกี้เมื่อกี้กดด้วยนะ อันนี้คืออัตราเฉลี่ยที่เมื่อกี้ใช้ทั้งทั้งกด แล้วก็ทั้งขับในขี่ในเมืองด้วย ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ สิบ โลลิตรพอดีเป๊ะเลย คือถ้า สิบ โลลิตรนี่ก็ ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่ คือถ้าเทียบกับ Camry ตัว สองจุดศูนย์ ตัว G เนี่ย ตัวนั้นจะอยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม โลลิตร อยู่ประมาณนั้น แต่ตัวนี้อยู่ประมาณ สิบ โลลิตร ก็คุณลูกค้าก็ลองตัดสินใจดู ผมว่า มันอยู่ที่ วัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ Camry สองจุดห้า จี Character เขาชัดเจนมาก นะครับซิ่งได้ ออกงานได้นะแล้วก็ ขับแบบ daily use นุ่มสบายทุกวันขับจ่ายตลาดก็ได้เอางี้ง่ายๆนะใช้งานง่ายเนี่ยพวงมาลัยเบาเป็น อี พี เอส พวงมาลัยไฟฟ้า ใช้งานง่ายสะดวกสบายเลยนะครับ วันหยุดก็ไปซิ่งนะอันนี้ก็เรียกว่า น่าใช้นะครับถ้าโดยโดยรวมส่วนตัวผมเนี่ยการขับขี่ผมชอบมากกว่า สองจุดศูนย์ จี แบบเยอะมากเอางี้เลยนะฮะเยอะมาก คนละเรื่องกันเลย นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเอ่อก็ คุณลูกค้า ที่จะใช้งานเน้นงานในเมืองเป็นหลักไม่ได้เน้นซิ่งก็ ลองเปรียบเทียบดูเพราะที่ Exclusive Motor เรามีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี ตัวนี้หายากนะแล้วก็ สองจุดห้า Hybrid ตัว Top Premium มีหมด นะครับอันนี้ก็เรียกว่าลองเข้ามาดูกันนะครับมีให้เลือกทุกรุ่นก็เรียกว่าถ้า สองจุดศูนย์ จี สายใช้งานทั่วไป Daily Use ไม่เน้นอะไรมากมาย สองจุดห้า จี เน้นสปอร์ตนะครับขับขี่สนุกนะฮะ แล้วก็ถ้าไฮบริดเน้นรักโลกประหยัดน้ำมัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดูอีกทีนึงที่โชว์รูมกันว่ารถคันนี้สรุปแล้วน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ถึงโชว์รูมแล้วนะเนี่ย ลุยฝนมารอบคันเลยเราใช้รถคันนี้เนี่ยทดลองทดลองดูเมื่อกี้นะ Camry สองจุดห้า จี หลังจากทดสอบกันดูเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่ารถ เน้นการขับขี่จริงๆนะครับน่าใช้แล้วก็เรียกว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ คือถ้าใครเป็นสายซิ่งหน่อยนะพ่อบ้านสายซิ่งคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับขับดีแล้วก็ออปชันต่างๆจัดเต็มมาให้ค่อนข้างครบนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมขายแค่ไม่ถึงล้านนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาออกห้าง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือล้านหกทอนพันเดียวตัวนี้ประหยัดไปแล้ว หกแสน บาทเต็มๆเลย น่าใช้นะครับรถวิ่งอยู่แค่ แปดหมื่น โลงั้นใครกำลังหา Camry ใช้อยู่ผมตอบได้เลยว่าคันนี้ ตอบโจทย์พ่อบ้านสายซิ่งจริงๆนะครับแล้วการเก็บเสียงอะไรเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกนะในรถการเก็บเสียงตอนใช้ความเร็วเนี่ยนิ่งกริบขับในเมืองบางคนยังกังวลอยู่เฮ้ยแล้วใช้ล้อสิบแปดเนี่ยเสียงยางอะไรจะเข้ามาไหมเงียบกริบคือแบบเรียกว่าใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบโลลิตรอย่างที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะครับก็คิดว่าคือถ้าพ่อบ้านสายซิ่งอ่ะรับได้อยู่แล้วกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เอาละวันนี้เราได้ทดลองกันแล้วก็คิดว่าคงจะได้ เห็นอะไรดีๆจากรถคันนี้ Camry สองจุดห้า จี ของเรานะครับ วันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอบได้เลยว่าถูกสุดในตลาดแล้ว คุ้มสุดในตลาดแล้ว ใครหาอยู่รีบเข้ามาดูกันนะครับ วิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะ เอาละ รถสวยๆนะ ยังมีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรานะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะ รถสวยๆที่เข้ามาที่โชว์รูมเราทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย ช่วยสนับสนุนคลิปดีๆนะ พาไปลองเรายังจะพาไปลองรถสวยๆ รถดีๆ ที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆครั้งในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ